ปฏิปทา เพื่อเกิดร่วมกับหมู่เทพ ธัมเมนะ มาตาปิตโร ภะเรยะ ปโยชเย ธัมมิกังโส วนิชชัง เอตัง กิหิวัตตะยะมัปปมัตโต สยัมปเพ นามะ อุเปติ เดเว สาวกที่เป็นคฤหัสถ์นั้น ควรบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาโดยชอบธรรม ควรประกอบการค้าขายที่ชอบธรรม เป็นผู้บ่ประมาท ประพฤติวัตรแห่งคฤหัสถ์นี้อยู่ ย่อมไปเกิดในหมู่เทพที่ชื่อว่าสยัมปภา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ธัมมิกะอุบาสก เมื่อพระองค์ตรัสข้อปฏิบัติของภิกษุจบแล้ว ได้ตรัสข้อปฏิบัติของคฤหัสถ์ อาทิเช่น ให้รักษาศีลห้าเป็นต้น พร้อมด้วยภาษิตนี้ เลี้ยงพ่อแม่โดยชอบธรรม คือ ด้วยทรัพย์ที่ได้มาอย่างชอบธรรม การค้าขายที่บ่ชอบธรรมคือ ขายสัตว์มีชีวิตหนึ่ง ขายอาวุธหนึ่ง ขายเนื้อสัตว์หนึ่ง ขายสุราหนึ่ง ขายยาพิษหนึ่ง หรือการค้าใดๆก็ตาม ที่ปราศจากธรรม เหล่าเทพสยัมปภา คือเทวดาผู้มีรัศมีสว่างในโต ซึ่งมีอยู่ในสวรรค์ทั้งหกชั้น